บางครั้งในชีวิตของคนเรา สิ่งที่ทำให้เราสะดุ้งและหยุดนิ่งไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่กลับเป็นภาพเงียบๆที่เราคาดไม่ถึง เช่นเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ท่านฟังต่อไปนี้ ภาพของงูตัวหนึ่งที่ขดตัวอยู่เบื้องหน้าพระพุทธเจ้า แล้วน้ำตาของมันก็ไหลลงอย่างช้าๆ ราวกับมีความเจ็บปวดบางอย่างที่ลึกกว่าความทุกข์ของสัตว์ทั่วไป เมื่อเห็นเช่นนั้น หลายคนอาจรู้สึกแปลกใจ บางคนอาจขนลุก หรือบางคนอาจสงสัยว่า งูตัวหนึ่งจะร้องไห้ต่อหน้าพระพุทธเจ้าได้อย่างไร มันเจ็บปวดเรื่องอะไร หรือแท้จริงแล้ว มันแบกกรรมแบบไหนมาหลายภพหลายชาติ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นที่ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ซึ่งบังเอิญพบงูที่มีดวงตาไม่เหมือนสัตว์ทั่วไป ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึก เหมือนคนที่เคยผ่านการสูญเสีย ได้เคยล้มเหลว และกำลังแสวงหาทางหลุดพ้นบางอย่าง และเมื่อเขาตัดสินใจพามันไปกราบพระพุทธเจ้า ความลับที่ถูกปิดไว้ในอดีต ก็เริ่มเผยตัวทีละน้อย เหมือนประตูกรรมที่ค่อยๆเปิดออก ชายหนุ่มที่พบงูประหลาดตัวนั้นมีชื่อว่าสุธนะ เป็นชายชนบทผู้มีจิตใจซื่อตรงแบบคนบ้านๆ ที่ผ่านความเหน็ดเหนื่อยของการทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดชีวิต เขาไม่ร่ำรวย ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต แต่มีหัวใจที่อ่อนโยนต่อสรรพชีวิต ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างรู้ดีว่า หากมีสัตว์เจ็บป่วย หรือมีเรื่องเดือดร้อนใด ๆ เกี่ยวกับชีวิตรอบตัว สุธนะจะเป็นคนแรกที่เข้าไปช่วยเหลือ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ วันที่เขาพบงูตัวนี้ก็เป็นวันที่ดวงอาทิตย์แรงกล้ากว่าปกติ ลมร้อนแผดเผาไปทั่วผืนดิน จนใบหญ้าแห้งกรอบ เขากำลังเดินกลับจากทุ่งนา ตั้งใจจะไปช่วยแม่เตรียมมื้อเย็นตามปกติ แต่ระหว่างทางสายตาก็สะดุดกับสิ่งที่ขยับได้เล็กน้อยใต้เงาไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง ตอนแรกเขานึกว่าเป็นงูสักตัวที่กำลังหาที่หลบแดด แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ขึ้น ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นทันที งูตัวนั้นไม่ได้แผ่แม่เบี้ย ไม่ได้ทำท่าคุกคามเหมือนงูทั่วไป มันม้วนตัวแน่นเหมือนกำลังกลัวอะไรสักอย่าง ดวงตาของมันฉายประกายแปลกๆ ขุ่นมัวปนเศร้า ราวกับคนที่มีเรื่องกดทับในใจมายาวนาน สุธนะอดไม่ได้ที่จะชะงักและมองมันนานขึ้น ก่อนเอ่ยด้วยเสียงเบาเหมือนคุยกับสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจความหมายได้ เจ้าเป็นอะไรหรือ ทำไมถึงมีแววตาแบบนี้ แน่นอนว่าเขาไม่ได้คาดหวังคำตอบอะไรจากงู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้หัวใจเขาเต้นแรง งูค่อยๆเงยหัวขึ้น และเพียงเสี้ยววินาทีนั้น มันเหมือนมองทะลุเข้าไปในใจเขา ราวกับมันต้องการสื่อบางอย่างที่ค้างคาในวิญญาณมาแสนนาน น้ำตาใสๆหยดหนึ่งค่อยๆ คลอออกมาจากหางตามัน ภาพนั้นทำให้สุธนะยืนนิ่งเหมือนถูกสะกด งู ร้องไห้ได้ด้วยหรือ เขาถามตัวเองในใจด้วยความงุนงงปนหวาดหวั่น สุธนะคิดอยู่นานว่าควรทำอย่างไรดี เพราะในความเชื่อของชาวบ้าน แทบทุกคนรู้ดีว่าการยุ่งเกี่ยวกับสัตว์ที่มีลักษณะผิดปกติ หรือมีพฤติกรรมแปลกประหลาด อาจเป็นลางร้าย หรืออาจเป็นสัตว์ที่มีภูต มีวิญญาณ หรือมีอดีตกรรมที่ไม่ธรรมดา แต่คนอย่างสุธนะมักจะฟังตามหัวใจมากกว่าความกลัว เขาตัดสินใจค่อยๆ เอาผ้าขาวม้าของตนมาห่อเจ้าตัวงูไว้เบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปหาพระพุทธองค์ บางทีท่านอาจช่วยให้เจ้าหลุดพ้นจากทุกข์นี้ได้ ระหว่างเดินทาง งูไม่ดิ้น ไม่หนี ไม่กัด เหมือนมันยอมมอบชีวิตไว้ในมือสุธนะโดยสิ้นเชิง เหมือนสัตว์ที่หมดแรงจะต่อสู้กับกรรมที่ตามหลอกหลอนมาหลายภพหลายชาติแล้ว ในใจสุธนะเริ่มมีคำถามมากขึ้น เขาไม่เคยพบสัตว์ที่มีแววตาเหมือนคนมาก่อน และเขาก็เริ่มรู้สึกว่า หลายอย่างเกี่ยวกับงูตัวนี้ไม่ได้เหมือนสิ่งมีชีวิตในป่าทั่วไป
เมื่อถึงสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ สุธนะค่อยๆคลายผ้าขาวม้าออก งูเลื้อยออกมาช้าๆ เหมือนกลัวว่าจะรบกวนความสงบ ภาพนั้นทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้ต่างมองด้วยความแปลกใจ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำ เต็มไปด้วยความสงสัยว่าชายหนุ่มผู้นี้พางูตัวนี้เข้ามาทำไม และเหตุใดงูจึงดูสงบนิ่ง ผิดจากธรรมชาติของงูปกติ แต่ทันทีที่งูขยับเข้าใกล้พระพุทธเจ้า สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องกลั้นลมหายใจก็คือ ดวงตาของมันเริ่มสั่นระริกอีกครั้ง เหมือนความเจ็บปวดบางอย่างถูกกระตุ้นขึ้นมา น้ำตาไหลทีละหยดลงบนพื้นดินเบื้องหน้าองค์พระพุทธเจ้า เหมือนหยาดแห่งความเสียใจที่อัดแน่นมาแต่ชาติก่อน และในวินาทีนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็ทอดพระเนตรมันด้วยแววตาที่สงบ แต่ลึกซึ้งจนเหมือนจะทะลุผ่านกายเนื้อของมันไปถึงจิตวิญญาณภายใน สุธนะรู้สึกเหมือนอากาศเงียบลงทันที ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะช้าๆ ด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบาย เป็นความรู้สึกแบบเดียวกับเวลาที่คนเราเผชิญความจริงอันยิ่งใหญ่บางอย่าง ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่ชัดเจนราวกับเสียงนั้นมาจากข้างในจิตใจของทุกคนที่ยืนอยู่ณที่นั้น สัตว์ตัวนี้เคยเป็นมนุษย์ผู้ทรงศีลมาก่อน เป็นพระอาจารย์ชื่อสักกนันตะ ผู้มีปัญญาลึกซึ้ง และเคยทำคุณประโยชน์แก่ผู้คนมากมาย แต่เพราะความเผลอไผลเพียงชั่วขณะหนึ่ง เขาปล่อยให้ความถือตัว ความได้หน้า ความรู้สึกว่าตนเองดีกว่าผู้อื่นครอบงำจิตใจ จนแสงแห่งศีลและปัญญาที่เคยสั่งสมได้ดับลงอย่างช้าๆ เหมือนเปลวเทียนใต้สายลมแรง สุธนะได้ยินเช่นนั้นก็ชะงัก เขาไม่คิดเลยว่างูตรงหน้าที่ดูอ่อนแอและหวาดกลัวเช่นนี้ เคยเป็นพระผู้มีความรู้สูงส่งมาก่อน ยิ่งฟังพระพุทธเจ้าตรัสเล่า เขายิ่งรู้สึกเหมือนมนุษย์นั้นไม่ต่างอะไรกับเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่อาจเติบโตเป็นอะไรดีๆ ได้ แต่ก็สามารถตกลงเหวลึกได้ เพียงเพราะความคิดเดียวที่ผิดไป พระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า ตอนที่เขายังเป็นพระอาจารย์ เขามีศิษย์หลายคน แต่มีศิษย์ผู้หนึ่งถามปัญหาที่เขาเห็นว่าเป็นเรื่องง่าย เหมือนคำถามของคนที่ไม่มีความรู้เลย เขาจึงคิดในใจว่าทำไมคนเช่นนี้จึงเกิดมามีปัญญาน้อยนัก เพียงความคิดนี้เองคือรากของกรรมที่ทำให้เขาต้องตกนรกชั่วคราว และเมื่อละจากนรก เขาจึงมาเกิดเป็นงูเช่นนี้ เสียงของพระพุทธเจ้าดังกังวานอยู่ในใจสุธนะ เขารู้สึกเหมือนเรื่องราวนี้เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนบนโลก ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร สูงต่ำแค่ไหน หากขาดสติเพียงชั่วครู่ ความดีที่สะสมมานานก็สามารถพังทลายได้ในพริบตาเดียว งูค่อยๆเลื้อยเข้าใกล้พระพุทธเจ้ามากขึ้น เหมือนมันต้องการขอขมา ต้องการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนของกรรมที่มันแบกไว้มาแสนนาน และในดวงตาที่ชุ่มด้วยน้ำตานั้น ทุกคนที่มองเห็นต่างรู้สึกถึงความเศร้าลึกๆ ที่ไม่ใช่ของสัตว์ แต่เป็นของมนุษย์คนหนึ่งที่เคยล้มลงอย่างรุนแรงในเส้นทางธรรม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยความจริงทั้งหมดที่จะเปลี่ยนชีวิตของสุธนะ และเตือนใจผู้ที่ได้ฟังเรื่องนี้ไม่ให้ประมาทในความคิดและความรู้สึกแม้เพียงวินาทีเดียวในชีวิต เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสจบ ความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วเหมือนมีใครชะงักเวลาเอาไว้ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่เสียงลมหายใจก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน ความรู้สึกหนักหน่วงบางอย่างกดทับหัวใจของสุธนะ ราวกับเขาเองกำลังเห็นเงาของกรรมเก่าตนสะท้อนผ่านงูตัวนั้น เงาที่เตือนว่าแม้คนดีเพียงใดก็อาจพลัดพลั้งได้ในชั่วเสี้ยววินาทีของจิตที่หลงผิด
งูค่อยๆเลื้อยเข้าใกล้พระพุทธเจ้าอย่างเชื่องช้า เหมือนแบกภูเขาแห่งความผิดไว้บนหลัง มันหยุดอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ก่อนจะหมอบลงเหมือนจะกราบ แม้มันจะมีร่างกายของสัตว์ แต่สิ่งที่แสดงออกกลับเต็มไปด้วยความสำนึกและอ่อนน้อมอย่างลึกซึ้ง จนผู้ที่ยืนล้อมรอบต่างอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสะเทือนใจ น้ำตาของมันยังคงไหลอย่างไม่หยุด ราวกับได้พบความจริงที่มันรอคอยมานานหลายภพชาติ ในวินาทีนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็ตรัสขึ้นด้วยเสียงที่ละมุน แต่วิ่งทะลุเข้าไปถึงจิตใจของทุกคน เหมือนเสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงพูด หากแต่เป็นกระจกที่สะท้อนความจริงอันยิ่งใหญ่ให้เห็นชัดเจน สักกนันตะ เจ้าหลงลืมไปว่าศีลและปัญญาที่เจ้าสั่งสมมิได้เป็นเกราะป้องกันถาวร หากจิตเผลอคล้อยตามอัตตาเพียงชั่วนิดเดียว เจ้าก็จะตกลงในเหวแห่งอวิชชาได้ง่าย เหมือนคนเดินในความมืดเพียงลำพัง งูสะท้านทั้งร่าง เหมือนคำตรัสนั้นฟาดลงตรงกลางหัวใจของมันอย่างแรง ชั่วขณะนั้นเอง เหมือนภาพความทรงจำจากอดีตชาติ ลอยกลับมาในดวงตาที่แดงก่ำของมันอย่างที่ไม่มีใครเห็น แต่ทุกคนสัมผัสได้ผ่านน้ำตาที่ไหลต่อเนื่อง ในวินาทีนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็ตรัสขึ้นด้วยเสียงที่ละมุน แต่วิ่งทะลุเข้าไปถึงจิตใจของทุกคน เหมือนเสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงพูด หากแต่เป็นกระจกที่สะท้อนความจริงอันยิ่งใหญ่ให้เห็นชัดเจน ความคิดที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวมิได้ทำร้ายผู้อื่น แต่มันทำลายตัวของเจ้าเอง เหมือนเมล็ดพิษเล็กๆที่ตกลงในใจ เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้แต่ทุกข์ทรมาน คำตรัสนี้ทำให้หลายคนที่ยืนฟังรู้สึกเหมือนถูกเตือนโดยตรง แม้จะไม่ได้ทำผิดใหญ่โตอะไรในชีวิต แต่เคยเผลอคิดไม่ดีบ้าง เคยถือตัวบ้าง เคยเปรียบเทียบผู้อื่นบ้าง และตอนนี้ก็เหมือนความคิดเหล่านั้นย้อนกลับมาให้พวกเขาเห็นเงาของมันชัดเจนขึ้นกว่าเดิม งูค่อยๆเชิดศีรษะขึ้น มองพระพุทธเจ้าด้วยสายตาเหมือนมนุษย์ผู้สำนึกผิดจนสุดกำลัง มันไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด ไม่มีภาษาที่สื่อความรู้สึกเหล่านี้ได้ แต่น้ำตาและความสั่นสะบายของร่างกายมันบอกทุกอย่างแทนคำพูดได้ดีกว่าใดใน
สุธนะเองก็เผลอก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย เขารู้สึกเหมือนงูกำลังขอทางออก กำลังร้องขอแสงสว่างบางอย่าง เขาเอ่ยเสียงสั่น พระพุทธองค์ แล้วสัตว์ตัวนี้ยังมีทางหลุดพ้นหรือไม่ คำถามนั้นเหมือนถามแทนใจของใครอีกหลายคนที่ยืนอยู่ โดยเฉพาะคนที่เคยทำผิด เคยล้ม เคยมีช่วงชีวิตที่เดินผิดทาง และวันนี้กำลังตามหาหนทางใหม่ให้กับชีวิตเหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสตอบเบาๆ แต่ทุกคำชัดเจนก้องกังวานไปทั่วทั้งลาน ตราบใดที่ยังมีใจสำนึกผิด และยังมีความตั้งมั่นที่จะชดใช้กรรม ตราบนั้นยังมีทางพ้นเสมอ แม้จะต้องใช้เวลาหลายภพชาติ แต่ทันทีที่จิตกลับสู่ความบริสุทธิ์ กรรมย่อมเบาบางลง เหมือนเมฆที่ค่อยๆจางหายไปบนท้องฟ้า
เมื่อได้ยินเช่นนั้น งูเหมือนถอนหายใจทั้งร่าง มันไม่ได้ขึ้นเสียง ไม่ได้เคลื่อนไหวมากนัก แต่ทุกคนรู้สึกชัดเจนว่า ภายในดวงตานั้นมีประกายแห่งความหวังเล็กๆผุดขึ้น ความหวังที่มันไม่ได้รู้สึกมานานแสนนาน นี่คือไคลแม็กซ์ของเรื่อง จุดที่งูจากผู้แบกกรรมหนัก ได้เริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง และนี่ก็เป็นช่วงที่หัวใจผู้ฟังหลายคนสั่นตาม เพราะพวกเขาเองก็เหมือนงูในบางช่วงชีวิต เคยล้ม เคยผิดทาง เคยหลงไปตามอัตตา การได้เห็นงูได้รับโอกาสทำให้คนฟังรู้สึกว่า บางที ฉันเองก็ยังมีโอกาส พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรุปด้วยถ้อยคำที่ลึกกว่าทะเล และกว้างกว่าท้องฟ้าว่า การตกต่ำไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เจ้ามองเห็นจิตที่แท้จริงของตน ถ้าเจ้ากล้าเผชิญมัน เจ้าก็จะเติบโตอย่างแท้จริง เหมือนต้นไม้ที่แข็งแรง เพราะเคยยืนทนลมพายุ สุธนะยืนฟังพร้อมน้ำตาคลอ เขารู้สึกว่าไม่ใช่งูเท่านั้นที่กำลังได้รับคำเตือน แต่เขาเองก็ได้ยินเสียงเตือนในใจว่า ต้องระวังความคิดทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา เพราะบางครั้งแผลที่ลึกที่สุดไม่ได้เกิดจากการกระทำ แต่เกิดจากความคิดที่เกิดขึ้นเพียงวูบเดียว และในช่วงเวลานั้นเอง ทุกคนรู้ทันทีว่า นี่คือจุดที่เรื่องราวกระแทกหัวใจของทุกคนอย่างแรงที่สุด งูเงยหน้าขึ้นอย่างสงบ แม้ยังร้องไห้ แต่น้ำตานั้นไม่ได้มาจากความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป มันมีประกายแห่งความยอมรับ การปล่อยวาง และความหวังที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆภายในจิตของมัน ผู้ฟังทั้งหมดรู้สึกเหมือนได้ยืนอยู่ต่อหน้าความจริงอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ความจริงที่ว่า คนเราจะไม่ล้มเหลวเพียงเพราะผิดพลาด แต่จะล้มเหลวจริงๆ ก็ต่อเมื่อไม่ยอมลุกขึ้นอีก นั่นคือช่วงเวลาที่ทุกหัวใจเชื่อมกันอย่างเงียบๆ เหมือนลมหายใจของทุกคนล้อมรวมเป็นเสียงเดียว เสียงของความหวังใหม่ เมื่อเสียงของงูเงียบลง เหลือเพียงลมหายใจแผ่วเบา ที่เหมือนจะหลุดออกมาพร้อมกับความเจ็บจากกรรมเก่า ภาพนั้นทำให้ผู้คนที่ยืนล้อมอยู่ รู้สึกได้ถึงความหนักอึ้งที่ไม่อาจอธิบายเป็นคำพูดได้ ยิ่งเมื่อพระพุทธเจ้าหลับตาลงอย่างสงบ เพื่อรับรู้ถึงวัฏจักรของสัตว์เล็กตัวนี้ ความเงียบยิ่งกลายเป็นสิ่งที่ก้องที่สุดในหัวใจของทุกคน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เพื่อให้เราได้เห็นว่า แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่คนส่วนใหญ่กลัวและรังเกียจที่สุด ก็ยังมีเรื่องราวที่เดินทางมายาวนานเกินกว่าจะเข้าใจได้ในเสี้ยววินาทีเดียว และในช่วงนั้นเองคือไคลแม็กซ์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่สำหรับงู แต่สำหรับทุกคนที่เฝ้าดูเหตุการณ์นี้ด้วยจิตใจที่เปิดรับความจริงของกรรมที่ว่า ทุกสิ่งที่เราทำทุกความคิด ทุกการเลือก ล้วนทิ้งร่องรอยไว้กับตัวเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสอย่างแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยพลังที่เหมือนจะสั่นสะเทือนจิตของผู้ฟังมากกว่าเสียงใดในโลกใบนี้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพียงประโยคเดียวทำให้ทุกการตั้งคำถามของมนุษย์เมื่อต้องเผชิญทุกข์ ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันทำอะไรผิด ชีวิตไม่ยุติธรรมเลย ทั้งหมดกลายเป็นความเข้าใจที่ชัดขึ้นทีละน้อย ผู้เฒ่าที่ยืนด้านหลังสุดถอนหายใจยาว เหมือนได้ยินคำตอบที่รอคอยมาครึ่งชีวิต บางคนเป็นพ่อค้าเก่า บางคนเป็นผู้ประกอบการที่ล้มเหลวแล้วสร้างใหม่ บางคนเคยตัดสินใจผิดพลาดจนเสียสิ่งสำคัญไป ทุกคนต่างเห็นตัวเองในเรื่องของงูตัวนี้ สิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักบวชผู้ทรงศีล แต่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ด้วยการดูหมิ่น ชายที่เคยเดินบนเส้นทางธรรม ก็ต้องลงสู่ภพที่ต่ำกว่าอย่างน่าสะเทือนใจ และนี่คือจุดที่คนอายุ 55 บวกเข้าใจได้ลึกซึ้งที่สุด เพราะคุณผ่านชีวิตมามากพอที่จะรู้ว่า ความผิดพลาดบางอย่างไม่ได้แค่เกิดขึ้นแล้วหายไป แต่มันตามหลอกหลอนเหมือนเงา ความโกรธคำเดียว การพูดประมาทครั้งเดียว การตัดสินใจขณะใจร้อน สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ทั้งเส้น ยิ่งนึกถึงอดีต ยิ่งรู้ว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับงู แต่มันสะท้อนทุกวงจรชีวิตของมนุษย์ นี่คือไคลแม็กซ์ของเรื่อง กรรมไม่เคยลืมใคร แต่ก็ไม่เคยปิดประตูให้ใครเช่นกัน กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือผลลัพธ์ตามธรรมชาติ ชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องของการกลัวกรรม แต่คือการรู้ตัวและเลือกให้ดีขึ้นในทุกวัน การเลือกใจอ่อนแทนใจแข็ง เลือกให้อภัยแทนการจำ ล้วนเปลี่ยนภพภูมิที่เรากำลังสร้างวันต่อวัน
เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแผ่เมตตาให้สัตว์ตัวนั้น แสงของความสงบแผ่ซ่านเหมือนสายลมอ่อนๆ ที่แตะลงบนหัวใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น งูตัวนั้นเริ่มสงบลงอย่างช้าๆ ความทรมานคลายตัวเหมือนภาระหนักที่ตกลงจากไหล่ของผู้แบกมันมานานหลายชาติ นั่นคือไม่ใช่แค่ของงู แต่ของทุกคนที่ได้เห็นความจริงของชีวิตผ่านเรื่องราวนี้ ฉากสุดท้ายนี้จึงไม่ได้จบด้วยความเศร้าหรือความกลัว แต่มันจบด้วยความเข้าใจ ความเข้าใจว่าชีวิตเดินต่อไปได้ เพราะเราเลือกที่จะเบาใจลง ความเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เราเคยทำ เคยคิด เคยพูด ล้วนสร้างเส้นทางข้างหน้าอย่างซื่อสัตย์ต่อธรรมะเสมอ และความเข้าใจที่ว่า แม้เราจะเคยผิดพลาดแค่ไหน ชีวิตก็ยังให้โอกาสใหม่เสมอ ตราบใดที่เรายอมรับมันด้วยใจที่ถ่อมตน สำหรับชายวัย 55 บวก ที่ผ่านโลกมามากพอ เรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่นิทานธรรมะ แต่คือกระจกสะท้อนช่วงชีวิตที่กำลังที่สุดของชีวิต คือช่วงเวลาที่ทุกการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ทุกคำพูดที่อ่อนโยน ทุกการกระทำที่เมตตา ล้วนกลายเป็นทรัพย์สินทางวิญญาณอันล้ำค่า และเมื่อเรื่องราวนี้ปิด ในเวเบาคุณก็จะรู้สึกถึงสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แต่จริงมาก ความสงบไม่ได้มาเพราะชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่มาจากการยอมรับว่าชีวิตเป็นอย่างที่มันเป็น และนั่นคือบทเรียนที่ไม่มีอะไรในโลกนี้แทนได้ เมื่อเรื่องราวของงูที่ร้องไห้ต่อหน้าพระพุทธเจ้า เดินทางมาถึงจุดสุดท้าย สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่ใช่ภาพของความทุกข์ทรมาน แต่คือความเข้าใจอันลึกซึ้งว่า ชีวิตของทุกคนล้วนเดินไปบนเส้นทางของกรรมที่เราเป็นผู้สร้างเองทีละน้อย เหมือนลมหายใจที่เงียบงัน แต่ค่อยๆ สร้างภูเขาแห่งผลลัพธ์ขึ้นมาทั้งชีวิต เรื่องนี้อาจทำให้หลายท่านย้อนมองกลับไปยังเส้นทางของตนเอง และเห็นว่าทุกความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อเตือนให้เราเดินด้วยความระมัดระวัง และเมตตายิ่งขึ้น ถ้าวันนี้ท่านรู้สึกใจสงบลงเพียงเล็กน้อย หรือมองชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม นั่นแปลว่าเรื่องราวนี้ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว และหากท่านอยากติดตามเรื่องราวธรรมะลึกซึ้ง เรื่องเล่าชวนคิด หรือบทเรียนชีวิตที่ช่วยให้แต่ละวันของเรามีน้ำหนักด้วยปัญญามากกว่าเดิม ท่านสามารถกดติดตามช่องของเราได้เลย ไม่ต้องรีบร้อน แค่กดไว้เพื่อวันที่ใจต้องการพื้นที่เงียบๆ ไว้ฟังบางสิ่งที่มีความหมาย และในวิดีโอถัดไป ผมจะพาท่านไปรู้จักเรื่องราวอีกบทหนึ่ง ที่สะท้อนความจริงของกรรม และการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างงดงามไม่แพ้กัน หวังว่าเราจะได้เดินทางต่อไปด้วยกัน อย่างสงบ เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นทุกวัน
เมื่อเรื่องราวทั้งหมดค่อยๆ ปิดฉากลง เหมือนผ้าม่านในโรงละครชีวิตถูกดึงลงอย่างช้าๆ สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่ใช่ภาพของงูที่ร้องไห้ต่อหน้าพระพุทธเจ้า แต่คือความรู้สึกที่แทรกซึมอยู่ลึกในหัวใจของเรา ความรู้สึกที่บอกว่า ชีวิตมนุษย์นั้นเปราะบางเพียงใด และกรรมที่เราสร้างทุกวันสำคัญเพียงใด สำหรับผู้ชายวัยกว่า 55 ปี ซึ่งเดินผ่านโลกมาด้วยประสบการณ์ หลายคนอาจเคยเผลอทำผิดพลาด หรือเคยเสียใจในบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับได้ แต่เรื่องนี้เตือนให้เรารู้ว่า ไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ และไม่เคยมีสิ่งใดสูญเปล่า หากเรายังมีใจที่จะเปลี่ยนแปลง บางครั้งการเห็นชีวิตเล็กๆ ต้องเวียนว่ายชดใช้สิ่งที่ตนเคยทำ ทำให้เราเข้าใจชัดว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากโชคชะตา แต่เป็นผลของการสร้างด้วยความตั้งใจจริง และความอ่อนโยนต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น หากหัวใจของเรายังคงรู้จักเมตตา ชีวิตก็ยังมีความหมายต่อไปในทุกลมหายใจ เมื่อเรื่องราวทั้งหมดค่อยๆ ปิดลงเหมือนประตูไม้เก่าที่ถูกดันเข้าหากันอย่างแผ่วเบา สิ่งที่ยังลอยอยู่ในบรรยากาศ ไม่ใช่ความน่ากลัวของงู หรือความสะเทือนใจจากกรรมเก่าที่มันแบกข้ามภพ แต่คือความเงียบงามของความเข้าใจที่ค่อยๆ ซึมลงในหัวใจของผู้ฟังทุกคน เหมือนลมอ่อนที่พัดผ่านในยามเย็น ทำให้เรารู้ตัวว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยการเดินทางที่ยาวไกล และบางครั้งก็หนักเกินกว่าจะพูดออกมา แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องมองย้อนกลับไป และถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเส้นทางที่ผ่านมาบ้าง เรื่องของงูตัวนี้อาจเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ความหมายที่มันฝากไว้กลับลึกกว่าที่มองเห็น มันเตือนเราว่า การกระทำเล็กๆ ในวันนี้อาจกลายเป็นภาระใหญ่ในวันข้างหน้า และในทางกลับกัน การให้อภัย การวางใจลง การเลือกความอ่อนโยนเหนือความโกรธ ก็อาจกลายเป็นแสงสว่างที่พาเราเดินข้ามความมืดไปอย่างสงบได้ นี่คือสิ่งที่ผู้ชายวัย 55 บวกเข้าใจดีที่สุด เพราะคุณผ่านโลกมาไกลพอที่จะรู้ว่า ความสงบไม่เคยเกิดขึ้นเพราะชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่มันเกิดขึ้นเมื่อหัวใจยอมอ่อนลงต่อความจริงของโลก ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ เมื่อเรื่องราวทั้งหมดค่อยๆ ปิดฉากลง เหมือนผ้าผืนใหญ่ที่ถูกพับอย่างประณีต ผู้ฟังหลายคนอาจรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ยังอุ่นอยู่ในใจ ความเงียบสงบที่ไม่ได้มาจากการหลีกหนีชีวิต แต่มาจากความเข้าใจว่า ชะตาของทุกคนล้วนเดินตามร่องรอยของกรรมที่ได้สร้างไว้ ทั้งดีและร้ายปะปนกันเหมือนเส้นด้ายที่ถักทอเป็นผืนเดียวกัน ชีวิตไม่เคยสมบูรณ์แบบ และเรื่องของงูที่ร้องไห้ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ได้สอนให้เราเห็นอีกครั้งว่า แม้แต่ความผิดพลาดที่คิดว่าไม่มีทางแก้ ก็อาจกลายเป็นประตูสู่ความสงบได้ หากเราเลือกที่จะยอมรับมันด้วยใจที่เปิดกว้าง
ในตอนท้ายนี้จึงอยากชวนทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ชมวัยที่ผ่านโลกมาจนเข้าใจรสชาติของทั้งความสำเร็จและความสูญเสีย มองย้อนกลับไปในชีวิตตนเองเบาๆ เหมือนเรายืนอยู่ริมระเบียงบ้านยามเย็น ลมพัดเอื่อย กลิ่นชาอ่อนๆลอยขึ้นมา แล้วเราก็รู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เราสะสมไว้มากแค่ไหน แต่คือความสงบที่เรามีขณะเดินไปบนเส้นทางของตัวเอง ทุกลมหายใจ ทุกความคิดดี ทุกการให้อภัย ล้วนเป็นกุศลที่ส่งต่อไปยังวันข้างหน้า
และหากท่านรู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีคุณค่า เมื่อเรื่องราวทั้งหมดเดินมาถึงช่วงสุดท้าย เหมือนลมหายใจของผู้ชมทุกคนก็ผ่อนลงพร้อมกันอย่างเงียบๆ ราวกับว่าได้วางบางสิ่งที่แบกมานานโดยไม่รู้ตัว เรื่องของงูที่ร้องไห้ต่อหน้าพระพุทธเจ้า อาจเป็นเพียงภาพหนึ่งในอดีต แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่กลับเหมือนสายลมอ่อนที่พัดผ่านใจ ทำให้เราย้อนกลับไปมองชีวิตของตนเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม ชายวัย 55 บวกส่วนใหญ่ ล้วนผ่านทั้งความสำเร็จ ความผิดหวัง และการเรียนรู้มากมาย จึงยิ่งเข้าใจว่า กรรมของมนุษย์ไม่ใช่เรื่องลึกลับไกลตัว แต่เป็นผลลัพธ์ที่สั่งสมจากสิ่งเล็กๆ ในทุกวันของชีวิต เมื่อเรานั่งนิ่ง ๆ สักครู่ จะรู้ว่าความสงบไม่ได้มาจากชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่มาจากการยอมรับเส้นทางที่เราเดินผ่านมา ไม่ว่ามันจะเต็มไปด้วยการทดสอบ หรือเนี่ยหนึ่งเลือกช่องสายลำทไหน เรื่องนี้เตือนให้เราเห็นว่า แม้สัตว์ตัวเล็กอย่างงูยังมีภพภูมิและความเจ็บปวดของมันเอง มนุษย์อย่างเราก็ยิ่งควรหันกลับมาฟังเสียงภายใน เพื่อรู้ว่าควรทำอะไรให้ใจเบาขึ้นในวันต่อไป การให้อภัย การวางความโกรธ และการทำความดีแบบเบาๆ ไม่ต้องอวดใคร ล้วนเป็นหนทางที่นำเราเข้าใกล้ความสงบ มากกว่าเงินทองหรือความสำเร็จภายนอกใด ๆ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อเรื่องราวทุกอย่างค่อยๆ ปิดฉากลง สิ่งที่ยังลอยอยู่ในใจของผู้ฟังไม่ใช่ภาพของงูผู้เต็มไปด้วยบาดแผลอีกต่อไป แต่เป็นความจริงของชีวิตที่สะท้อนเข้ามาอย่างเงียบงาม ความจริงที่เตือนว่าทุกลมหายใจที่เราใช้ไปล้วนสร้างเส้นทางให้ตัวเราในวันข้างหน้า บางครั้งบทเรียนสำคัญไม่ได้มาจากผู้รู้หรือผู้ใหญ่เสมอไป แต่อาจมาจากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ทนทุกข์เพราะผลของการกระทำในอดีต เหตุการณ์วันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าทางธรรม แต่เป็นคำเตือนอ่อนโยนสำหรับคนที่กำลังเดินบนเส้นทางชีวิตช่วงหลัง ที่เต็มไปด้วยการคิดย้อนกลับ การประเมินตัวเอง และความปรารถนาที่จะใช้เวลาที่เหลือให้มีคุณค่ามากกว่าเดิม เมื่อคุณฟังจนถึงตอนนี้ ผมเชื่อว่าคุณคงสัมผัสได้ถึงความสงบแบบบางเบาที่แทรกเข้ามาในใจ ความรู้สึกที่ทำให้เราหยุดคิดสักครู่ แล้วทบทวนว่า วันนี้เราได้พูดอะไร ได้ทำอะไร ได้คิดอะไรที่ปล่อยให้หลุดออกไปเป็นส่วนหนึ่งของกรรมใหม่ในชีวิตหรือไม่ เรื่องราวนี้จึงเหมือนประตูบานเล็กๆ ที่เชิญให้เราก้าวเข้าไปสู่การมองชีวิตด้วยสายตาที่นุ่มนวลขึ้น ขอบคุณมากที่ร่วมเดินทางผ่านเรื่องราวนี้จนถึงวินาทีสุดท้าย เมื่อเรื่องราวทั้งหมดค่อยๆ ปิดฉากลง เหลือเพียงความเงียบสงบที่วางตัวอยู่ระหว่างลมหายใจ
ผู้ชมที่เดินทางมาจากเรื่องราวนี้ตั้งแต่ต้น คงสัมผัสได้ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของงู ไม่ใช่แค่เรื่องของนักบวชในอดีต และไม่ใช่เพียงนิทานธรรมะเพื่อฟังแล้วจบไปเท่านั้น แต่เป็นกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นเส้นทางชีวิตของตัวเอง เส้นทางที่เต็มไปด้วยการเลือก การผิดพลาด การเรียนรู้ และการให้อภัย ทั้งต่อคนอื่นและต่อตัวเอง และเมื่อมองย้อนกลับไป เราอาจเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้นว่า ชีวิตไม่ได้ให้คุณค่ากับคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ให้คุณค่ากับคนที่กล้ายอมรับความจริงของตัวเอง กล้ายอมรับว่าเคยผิด กล้ายอมรับว่าเคยโกรธ และกล้ายอมรับว่าตนเองยังมีบางสิ่งต้องเรียนรู้ กรรมจึงไม่ใช่เงาที่ตามหลอกหลอน แต่มันคือแสงที่ส่องให้เราเห็นทางไปข้างหน้าอย่างชัดเจนขึ้น และในความสงบนี้เอง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนใจเบาลงเล็กน้อย เหมือนได้วางของหนักที่ถือไว้มานาน ความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เงินซื้อได้ ไม่ใช่สิ่งที่ตำแหน่งหรือความสำเร็จสร้างขึ้นได้ แต่มันเกิดจากการเปิดใจรับเรื่องราวที่มีความหมาย และปล่อยให้มันค่อยๆทำงานในความคิดของเราอย่างเรียบง่าย